สวัสดีครับ รอบนี้มาแปลกหน่อยพูคูรินเลยละกันนะ แบบว่าเราทำ Attacker Attacker กับ All-Rounder ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็แวะมาทาง sup บ้าง สำหรับพูคูรินนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน supporter ที่เรียกว่าเป็นตัวแก้ทาง เป็นตัวแก้ทางตัวระยะประชิดได้ดี ไม่ว่าจะเป็นซาเชียน ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างวูราโอสหรือว่ามิวทูเอ็กอะไรแบบนี้นั่นเองครับผม ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปในเกมกัน สำหรับพูคูรินนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ emblem เป็น หก เขียว หก ขาว สาม ดำนะครับผม ส่วน Battle Item ก็ Eject Button X Speed หรือว่า Slow Smoke ก็ได้นะครับสำหรับ Held Item เนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ควรใส่ อี เอ็กซ์ พี Share แล้วก็ Focus Band ไว้ก่อน Buddy Barrier ประมาณนี้ครับ อาจจะเปลี่ยนได้แล้วแต่ว่าใครจะใส่อะไร แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้ล็อก สาม ชิ้นนี้เป็นหลักก็ดีนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆพูคูรินเนี่ยมัน damage ค่อนข้างแรงด้วยตัวมันเองอยู่แล้วสำหรับ passive พูคูรินนะครับก็คือเมื่อเราโดนโจมตีในระยะประชิดนะครับ แม้ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวตีไกลก็ตาม แต่ว่าถ้าโดนในระยะประชิดนะ เขาจะโดนดึงเข้าหาตัวเรา แล้วถ้า skill ที่เขาใช้เป็น skill ที่ต้องร่ายต่อเนื่อง เขาจะหยุดร่ายด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวรอ Razor Leaf เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง อ่ะเห็นไหมเห็นทุกคนเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมครับนั่นแหละครับ ก็คือเขาใช้ Razor Leaf ก็คือยิงรัวใช่ไหมแต่พอโดนในระยะประชิดปั๊บเขาโดนดึงเข้ามาหาตัวแล้ว Razor Leaf ก็หยุดร่ายด้วยสำหรับพูคูรินนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยก็คือ Boost Attack ของพูคูรินมี stun นะครับ ดูนะ แบบ ตบปั๊บเห็นไหมมี stun ด้วย อันนี้ถือว่าดีมากเลยสำหรับพูคูรินนะครับ Double Slap นี่ถือว่าเป็นท่าพื้นฐานแล้วถ้าชื่อไทยก็ตบเรียกสติใช่ไหมก็ตบมันจะสุ่มจำนวนครั้งนะครับ อันนี้อาจจะสาม สามสี่อะไรแบบเนี้ย มันก็จะสุ่มสุ่มไปเรื่อย อันนี้ห้าครั้ง เพราะฉะนั้นตบได้ตบครับ ส่วน roll out ครับ มันจะทำการกลิ้ง จะสังเกตว่ามันจะมีมุมนะ ยิ่งกลิ้งชิ่งบ่อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งกลิ้งได้นานขึ้นเท่านั้นครับ สมมุติว่าเรากลิ้งแบบไม่ชิ่งนะ ได้แค่นี้นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเรากลิ้งชิ่งนะครับ แบบว่าเอาแบบอ่าประมาณนี้ ปั๊บ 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 เห็นไหมสำคัญคือพูคูริน roll out ครับ ต้องหามุมกลิ้งดีๆ แล้วก็ต้องใช้การจินตนาการในการกลิ้งด้วย มันจะช่วยได้นะ ถ้าเกิดว่าเราได้มุมกลิ้งดีๆนะครับ ก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างมากเลยสำหรับมุมนี้เอาจริงๆแรงนะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นฟุจิกิบานะเลเวลเก้าแล้วดูว่าพูคูรินเลเวลแปดไม่ได้ใส่ของเพิ่ม damage มาด้วยนะครับ กลิ้งแบบนะหนึ่ง สอง สาม สี่หมุนครึ่งหลอดนะ move เดียวครึ่งหลอด ตบซ้ำอีกสักสี่ทีนี่คือเกือบน็อกนะ นี่คือ combo เดียวของพูคูรินครับถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นใครที่เล่นเจอพูคูรินสายกลิ้ง อย่าเดินตามเข้ามุมเปลี่ยวๆนะ ผมบอกเลยว่าอาจจะมีวูบได้ไม่รู้ตัวครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกสายหนึ่งครับ โอ้สนุกจริงสายนี้ สำหรับอีกสายหนึ่งก็คือ skill Sing กับ Dancing Game อันนี้ สำหรับพูคูรินผมลืมบอกไปนะครับว่าผสมสายได้เต็มที่นะครับผม skill Sing ครับหลังจากใช้แล้วตัวจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็จะสังเกตว่าจะมีโน้ตดนตรีขึ้นนะ หลังจากใช้นะครับมันจะมีโน้ตดนตรีขึ้นบนหัวนะครับถ้าศัตรูโดนโน้ตดนตรีแบบถ้าอยู่นานโน้ตดนตรีจะขึ้นพอขึ้นครบปั๊บศัตรูจะทำอะไรไม่ได้ชั่วขณะหนึ่ง ประมาณนี้นั่นเองครับผมก็ระวังให้ดีเพราะว่าเอาจริงๆแล้วการโดนโน้ตดนตรีเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ เสียจังหวะเยอะเลยแล้วก็ตัวระยะประชิดส่วนใหญ่จะแพ้ skill Sing นี่แหละส่วน Dancing Game ก็เอาไว้ใช้ combo กันครับมันคือทำ damage อย่างเดียวเลย Dancing Game ไม่มีอะไรนอกจากทำ damage อย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับอยู่ในมูพูคูรินนะครับก็คือมันจะเสกเกราะให้กับเพื่อนทุกคนเลยรวมถึงตัวเขาเองด้วยแล้วทุกคนในทีมจะได้รับสถานะ Unstoppable หรือก็คือไม่โดน ซี ซี นั่นเองหนำซ้ำครับเกราะที่พูคูรินเสกมานะ ถ้าเกราะเหลือมากเท่าไหร่นะครับมันจะไปฮิวเลือดด้วยสมมติว่าเกราะเหลือพันหนึ่งก็จะไปฮิวเลือดประมาณห้าร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นเวลาพูคูรินใช้ Unite นะครับใช้ Unite ให้โดนเพื่อนเยอะๆดีที่สุดใช้จังหวะที่แบบเพื่อนกำลังจะโดน ซี ซี หรืออะไรก็ได้แบบว่าโดนเซอร์ไนท์ดูดหรืออะไรแล้วก็จ่ายไปแล้วก็ได้ Unstoppable ทั้งทีก็ประมาณนี้ครับสำหรับพูคูรินเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าเป็น anti melee attack เลยนะแบบว่าตัวระยะประชิดจะไม่ชอบพูคูรินเลยไม่ว่าจะเป็นโซโรอาร์คูราโอสโดโดริโอหรือตัวไหนก็ได้ที่เล่นระยะประชิดแม้แต่ระยะไกลนะครับถือว่าค่อนข้างน่ากลัวตัวหนึ่งเลยเนาะตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผม